ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Bob Incident นะครับก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาของบ๊อบนะครับที่เอ่อเพิ่งเลิกงานนะครับแล้วก็มาถึงบ้านเขาก็รู้สึกเหนื่อยมากนะครับ เขาเข้าไปในบ้านของครอบครัวเขาแต่ว่าเธอมีอยู่จริงหรือเปล่า เลอผมอยากรู้เหมือนกันนะคนเล่นเต็มตั้งยี่สิบคน คืออยากรู้ว่าเกมมันเกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะว่าเห็นมันเด้งขึ้นมาน่าสนใจนะฮะ The Bob Incident เอ่อ Anarchy Bill คืออะไรอะเครดิตปะไม่รู้เหมือนกัน ปิดเพลงก่อนนะฮะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอ้โห ตรงนี้มีคนด้วยนะครับ ล็อกเด้งเต็มเลยครับ เออลง error นะฮะ กดเล่นเลยดีกว่านะครับ เออ เกมนี้ถูกสร้างโดยคนสามคนนะครับผม การที่จะโปรโมทเกมต้องใช้ Robux อันนี้อะไรอะไม่มีภาษาอังกฤษด้วย อาจจะเป็นการ donate เหรอ อะไรอะผมไม่เข้าใจ คือมันเป็นภาษา เอ่อ มันไม่ auto translate ให้อ่ะ อ่ะ เปิดแล้วกัน เออเอ้าทำไมจอผมไม่เต็ม อ๋อ ผมไปเลื่อนโดน เกม โอ้โห lag เลยครับ โอ้โห lag เลย เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่เต็มจอ Full screen เสียงไม่มีเหรอ อ๋อ output ผมมันไปใช้ตัวอื่น โอเค ขอโทษที ขอโทษทีอ้าวสวัสดีลูกรัก เรากำลังรอเธออยู่เลยนะ อ๋อ มีน้องน้อยด้วยนะครับ บ๊อบ ผมคิดถึงคุณ ฉันต้องไปเช็ครถแล้ว หมายถึงตัวผมเหรอ อ๋อ ผมคือบ๊อบนี่เนาะ รู้สึกแปลกจัง เหมือนใครบางคนกำลังมองผมอยู่เลย เฮ้ย เออ จริงว่ะ เอาดิ เปิดเลยอะรออะไร อะไรน่ะ บางที ฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้ โอ้ เข้าบ้านดีกว่า บ้านมันมีห้องตรงนี้ด้วย เหมือนห้องลับเลย แล้วเข้าจากทางอื่นไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ มันตันด้วยนะครับ โอเค แต่ชอบระบบนี้มากเลย เพิ่งสังเกตนะครับ detail เล็กๆ ก็คือคนนี้อยู่บ้าน คนนี้อยู่บ้าน แต่ว่าชั้นบนไม่มีคนอยู่ คนนี้ไม่อยู่บ้าน เห็นไหม ปิดไฟไว้ แต่ไฟแม่งเหลืองทั้งหมดเลย แทนที่จะแบบ <laughs> ไฟไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ เออ ก็เข้าใจแหละ สองชั่วโมงต่อมา จะไปดูลูกแล้วอ่ะ ทำไมลูกมันลูกเป็นไร บ๊อบ เอาบ๊อบไม่ได้นอนกับเมีย นอนคนเดียวนั่นเหรอ ทำไม อะ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ไม่ ไม่ ทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ เอางี้ดีกว่า ไปทางซ้าย นั่นคุณเป็นใครอ่ะ แล้วที่ที่ไหนเนี่ย คนแปลกหน้านะ อืม ได้ยินผมไหมเนี่ย นายต้องไปแล้วละบ๊อบ นายจะเห็นทุกอย่างด้วยตัวเอง เอาเราเดินเร็วขึ้นด้วยนะ อืม Yeah Bob let's go ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เอ้ย แต่ว่าทำแมปสวยนะ อันนี้ถือว่าทำสวยอยู่นะ เออว่ะ น่าถ่ายปกแมปมากเลยแบบ เนี่ย Bob Incident นะผมว่าผมว่าฉากนี้ทำสวยนะ เหตุการณ์ของบ๊อบนะฮะ โดนวิ่งจ้ำใส่ชัวร์ทรงเนี้ย แม่ก็โดนเข้าหลังอะ ระแวงระแวง เฮ้ย วิ่งวิ่ง วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนนี่สถานที่ที่ไหนเนี่ย นี่จุดจบเหรอ เฮ้ย ถ้าถ้าพวกนี้มองตามเราเนี่ย ดูสิ่งที่แกทำสิ ถ้าพวกนี้มองตามเราผมว่าเทพเฮ้ยแม่งโคตร art อ่ะ เฮ้ยแม่ง art จัดอ่ะเฮ้ยผมชอบนะ มันแบบเกมมันเป็นเส้นตรงไง แต่ว่ามันไม่ได้แบบให้เราอ่านเยอะ แต่ว่ามันเน้นการสื่อสารกับเราผ่านแบบพวก เอ่อ พวกสิ่งต่างๆในเกมแล้วแม่ง art อะคือถ้ามองพวกนี้คุณอาจจะมองเป็นคน แต่ถ้าสมมติว่าแบบตอนจบบ๊อบมันฆ่าคนอะไรเงี้ย คุณจะมองฉากนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบว่าสุสานอะแล้วนี่แม่งเป็นแบบหลุมศพอะเป็นป้ายหลุมอะผมว่าโอ้โหแม่ง art จัดเลยผมชอบมากอะ เนี่ย art จริงแบบ แล้วเราเดินสวนทางกับแบบคนที่แบบยืนหันหน้าไปฝั่งนู้นด้วยนะ อ๋อมีคนยืนอยู่ไกลๆตรงนู้นคนหนึ่งเอ้ยแม่ง art art เอ้ยชอบชอบชอบ ไม่คิดนะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็นเกมเฉยๆแบบว่าเออวิ่งหนีผี เอ อาร์ จี โดน jump scare เอ้ยมัน art ดีว่ะ ขออีกได้ไหมขอขอแบบเซอร์ไพรส์ผมด้วยอะไรอย่างงี้อีก ตอนนี้นายเข้าใจสิ่งที่นายทำแล้วหรือยัง ไม่เข้าใจเหมือนเดิมล็อกมี error อยู่ไหม นายทำลายชีวิตคนไปกี่คนแล้วล่ะอ่านี่ไงเราฆ่าจริงด้วยครับ ดูแม่งเป็นหลุมศพเต็มเลยนี่มันถึงจุดจบจุดจบของนายแล้วนะบ๊อบ เฮ้ย ตื่นได้แล้วบ๊อบ บ๊อบตื่นเร็ว ตื่นได้แล้วบ๊อบ ผมอ่านนะขอโทษ <laughs> เสียงดัง ก็หมายความว่ายังไง ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น บ๊อบเป็นไข่วะทหารรับจ้างเหรอ <laughs> หรืออะไร พระอาทิตย์ขึ้น เฮ้ยแม่งโอ้โห art จัดแล้วดูค่อยๆขึ้นแบบค่อยๆฉายแสงเฮ้ยผมชอบว่ะ ถือว่าสื่อโอเคอยู่เนี่ย เอ้าผมผมชมเยอะจังวะ ญาติผมก็ไม่ใช่ชมอยู่นั่นแหละ คนรู้จักผมก็ไม่ใช่ ชอบไง แบบอยากให้เกมแม่งถูกตีความเป็นศิลปะในหลายเกมไง อืม ชอบเกมที่มีความหมายแฝงอะผมอะ แต่ว่าบางทีถ้ามันแฝงเยอะไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตีความไม่ถูกนะครับ อาทิตย์ขึ้นด้วย ยังไงต่อ เสียงแหบแล้วครับ แล้วยังไงต่อ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ เขาวงกตเหรอ โอ้ ขอร้องอ่ะ ไม่ชอบเลย เขาวงกตไม่มีขอบเลยครับ เราเดินแบบว่าเดินไปเรื่อยเลยนะ จริงๆ ตันเหรอ โอเค ผมขอใช้ชิปล็อกนะครับ <laughs> โกงหน่อย ขอโกงหน่อย แต่โกงยากอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นสีสองสีล้วนนะ มันไม่ได้แบบบอกชัดเจนขนาดนั้น ชิปล็อกนี่เป็นมุมขวาด้วยฮะ ทางนู้นไปได้อีก ทางขวา อยากรู้ว่าเรื่องราวของบ๊อบจะไปจบตรงไหนอะคุณผู้ชม ผมอยากรู้มากเลยนะ ตรงนี้แขนโดนดูดด้วย ตันไหม ไม่ตันครับ ออกซ้ายได้ แล้วก็ออกขวา แต่เนี้ยน่าจะตัน ใช่ไหม ตันจริงด้วย เอาไงต่อ ไม่รู้เลยฮะ ต้องไปทางไหน มันไม่มีแบบทางออกชัดเจนอะ ผมไม่ค่อยชอบซาวด์แทร็กที่นี่เลย <laughs> มันให้ความรู้สึกไม่สบายใจอะคุณผู้ชมเข้าใจปะ เสียงมันแบบ อืม ไม่รู้อะ ปรับภาพต่ำได้ไหม ช่วยไหม ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยให้แบบมองเห็นอะไรชัดขึ้น เอ๊ะ มันน่าทางไปต่อปะ อ๋อใช่จริงด้วยครับ โอเค ฉันจำสถานที่ที่นี่ได้ ฉันมาที่นี่บ่อยมาก ฉันมาที่นี่บ่อยจริงๆ เป็นเดินอย่างเดียวเหรอ ผมเริ่มแล้ว <laughs> ก็ขอตินิดนึง อยากให้มันแบบมีการ interact หน่อยอะ ไม่ได้เดินอย่างเดียว แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าเขาอยากทำอย่างนี้ นี่มีอะไรไหม ไม่มี พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะ เงากำลังเคลื่อนเลย จะเดินอย่างเดียวจริงอะ จะจบเกมเลยนะ ให้ผม interact หน่อย ขอร้อง อะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือกำลังลง อ๋อ กำลังขึ้น เฮ้ย อะไร โอ้ flashing light จัด โอ้โห ขอโทษนะคุณผู้ชม คือเราขับรถชนแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนตายมันเยอะๆขนาดนั้น โอ้โห ตอนนี้รู้ยังว่าตัวเองทำอะไรลงไป โอ้โห หยุดโชว์ให้ฉันดูได้แล้ว แกต้องการอะไรกัน มัน flashing light จนผมปวดตา โอ้โห ขอโทษนะ มัน มันแฟลชจนแบบเกินอะ ทำไงกับพวกนี้ดีวะ โอ้ แฟลชจนผมปวดตา ขอโทษนะคุณผู้ชม ผมพยายามจะข้ามให้อยู่ มันน่าจะ dislike เยอะกันตรงนี้แหละ มันเกือบดีแล้วอ่ะ มันแฟลชเกินอ่ะ ผมพลาดเนื้อเรื่องไปเลย อันนี้ห้องลูกเหรอเอาสรุปลูกเราไม่มีจริงเหรอหรือเราไม่มีลูก เอ้า เพราะว่าทำไมตุ๊กตาหมีมันตัวใสๆอาจจะเพราะเราไม่มีลูกหรือเปล่า ตอนนี้ไปไหนข้างล่างเหรอ บ๊อบหน้าบูดแล้วฮะ โอ้โห โอ้โห isolate ตัวเองจัดแบบไม่เอาไม่เอาสังคมแล้วอะ ออกหรือจะนั่งต้องนั่งใช่ไหม นี่มันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้แกก็ได้เบิกเนตรตัวเองแล้วสิ เห็นความเป็นจริงแล้วใช่ไหม นายเนี่ยอยู่ในความแฟนตาซีของตัวเองมาทั้งหมดเลย ที่ตัวเองสบายอย่างเดียวหยุดเถอะนะ พอได้แล้วหุบปากเถอะเสียงในหัวเหรอ มันเป็นเพราะว่านายพวกเขาเลยตายทั้งหมดบ๊อบ นายรู้นะว่านายควรจะทำอะไรต่อ คือผมควรจะนั่งดูทีวีใช่ไหม หรือยังไงผมควรไปไหน อืมเข้าห้องตัวเองเหรอ ปิดประตูได้นะฮะ เคลียร์เข้าห้องตัวเองได้แล้วทีนี้ โอ้ห้องเราเละจัดทำไมมันต้องจบที่ปืนตลอดเลยวะข่าวใหญ่นะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ็อกเบิร์ก รถเนี่ยชนก็มีคนเสียชีวิตสองคนเอ่อ อ๋อโอเคมีคน หาตัวคนขับไม่เจอนะครับ โอเค คนที่ชน คนที่เสียชีวิตมีแค่ ผมไม่ได้จะหยิบนะ แต่ว่าผมเดินมาเดินมาเฉยไม่รู้มันจะมีให้หยิบไหม ทำไมมันต้องจบแบบนี้ตลอดเลยวะคุณผู้ชมแบบ คือยังไงเราเราการการที่เราเล่นเป็นคน เครียด บ๊อบจัดการปัญหาไม่ได้ เออมันมี moment ในชีวิตที่ยากที่จะออกมาได้ moment ทำนองนี้ แต่ว่ามีทางออกตลอดเสมอ ผู้เล่นทุกคนนะครับผม โอเค เราตั้งใจทำเกมนี้มากคือผมเข้าใจความตั้งใจของเขาแต่ผมรู้สึกว่า attentive คืออะไรวะเฮ้ย jump scare ใส่อะไรเนี่ยมันจะ โอ้ย ผมแค่รู้สึกว่ามันแบบ อืม ไม่รู้อะคือเขาเขาคือเขาปูงานเป็นงานศิลป์มาแล้วอะสำหรับผมนะแบบตอนแรกๆเออผมแบบเออชอบมากหลังๆมามันเริ่มแบบทำไมชีวิตคนเรามันต้องจบด้วยการแบบปุ้งปั้งตัวเองอย่างเดียววะแบบ คือแล้วมันก็มีเกมแนวเนี้ยซ้ำซากมาเยอะอะมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ ไม่กินยาไม่หมายถึงแบบไม่กินยาก็ทำร้าย ไม่ทำร้ายก็แบบ ต้องวนอยู่กับเรื่องอย่างเงี้ย มันไม่มีแบบอะไรที่มันแบบเขาไม่คิดพล็อตแนวอื่นบ้างเหรอวะแล้วตัวละครพวกนี้มันก็แบบถูกสร้างมาเพื่อตายถูกสร้างมาเพื่อตายถูกสร้างมาเพื่อตายอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบพล็อตออกแนวแฟนตาซีเหมือนจิมคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเออคือเราเข้าใจนะว่าแบบพระเอกมีปืนนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแบบเขาเจอเหตุการณ์ที่เขาน่าจะไม่สามารถรอดได้แล้วแหละ เหตุการณ์มันกดดันมากนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแบบ ending อื่นแบบตัวเอกไปอยู่กลุ่มบำบัดอะไรเงี้ยบ้างเหรอ <laughs> หรือว่าแบบเป็นเหตุการณ์ที่แบบของโทมัสอย่างเงี้ยเออคือเขาเล่าเป็นความลึกของเนื้อเรื่อง แต่อันนี้มันแบบ เรา มันเหมือนเราฆ่าคนไปเยอะอะไรเงี้ย เออ แล้วก็มีแบบเป็นภาพคนยืนเยอะๆๆๆผมก็แบบเอ้ย เราเป็นอะไรปะวะอะไรเงี้ย สุดท้ายมันจบกันตรงที่แบบว่า เรากับครอบครัวเรา เออ นี่คือสองคนที่เราแค่พากไปเท่านั้น แต่ว่าแม่งทำเหมือนเราแบบฆ่าคนแบบเป็นล้านพันเป็นหมื่นคนแบบเฮ้ยเราเป็นอะไรวะ เราแบบกดนิวเคลียร์อย่างเงี้ยหรอหรือว่าเราไม่ใช่ แล้วตอนจบก็แม่ง jump scare ผมอีกคืออะไร มันไม่มีความสอดคล้องกันเลย แต่ว่าถามว่าเกมมันดีไหม ผมว่างานศิลป์มันถูกสื่อออกมาแล้ว ถ้าเขาแบบจับจุดได้มากกว่านี้อาจจะโอเคกว่านี้ก็ได้ แต่เกมก็ดีนะผมชอบครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังผมเฉยๆอะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ